Attention please, attention please. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของการรับบุตรหลานของทุกท่าน ขณะนี้เวลา 16 นาฬิกายึดตามเวลาประเทศไทย และเพื่อการลดความแออัด ทางเราจึงจัดเตรียมจุดบริการสำหรับนั่งพักคอยให้ทุกท่านดังนี้ค่ะ จุดที่ 1 ประตู 1 ไพลิน บริเวณเครื่องเล่นข้างบ่อทราย จุดที่ 2 ประตู 2 มุกดา แบ่งเป็น 2 โซนที่นั่งได้แก่ ขวามือของท่าน บริเวณสวนหย่อมด้านข้าง หน้าอาคารเสาวนีพัฒนา ซ้ายมือของท่าน บริเวณสวนหย่อมด้านข้าง หน้าอาคารเสาวนีพัฒนา จุดที่ 3 ประตู 4 ทับทิม บริเวณหน้าสำนักงานวรพัฒน์ Learning Sphere และทั้งหมดนี้คือจุดบริการที่ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทางผู้ปกครอง ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณค่ะ